ก่อนหน้านี้เนี่ยทุกคนคงได้ดูคลิปดักตบตี้อินเดียไป2 part แล้วนะ แล้วในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเผยเหตุผลว่าทำไมพวกผมถึงไปดักตบตี้อินเดีย
กวนตีนขมับแม่ง
คือก่อนหน้านี้เนี่ยยูกาซึมิเล่นแบบ random นะแล้วก็ไปเจอตี้มันเนาะเจอบ่อยแบบบ่อยมากๆอ่ะจนแบบเดี๋ยวลองหาใน YouTube ดูแล้วกัน แล้วถ้าทุกคนสงสัยนะว่าเจอช่องมันได้ไงเนาะก็ชื่อช่องมันเนี่ยแบบมันเขียนเป็นชื่อใช่ไหมแล้วก็ตามข้างหลังว่า YT ซึ่งแปลว่า YouTube นั่นเองอะนะแต่ผมเนี่ยขอไม่กล่าวถึงชื่อช่องมันนะนั่นแหละก็เลยหาช่องมันเจอเนาะแล้วก็ลองเข้าไปทักทายแล้วก็เลยลองเข้าไปพิมพ์ทักทายนะแล้วแม่งก็ด่ายับเลยด่าพ่อด่าแม่แบบ toxic มากๆอ่ะด่าไอ้โง่ด่าไอ้แม่เย็บด้วยทั้งคน stream ทั้งแชทมันนะโคตร toxic แบบ toxic มากๆอ่ะแล้วแม่งร้องตลอดเลยเว้ยว่าแบบเวลาโดนยิงหัวแตกเงี้ยแม่งร้องตลอดเลยว่าใช้ hack ใช้ hack อันนี้แบบคลิปก่อนที่ทุกคนจะได้ดูต่อไปนี้นะคือมันจะมีคลิปที่ผมแบบว่าเอามาให้ทุกคนดูในคลิปนี้ด้วยนะเดี๋ยวค่อยไปดูกันแล้วก็ช่วงหลังๆอ่ะผมก็ได้ไปเล่นกับน้องๆแล้วนะกลับกลายเป็นว่าผมเนี่ยโดนด่าไปด้วยเดี๋ยวไปดูคลิปกันฮะว่ามัน toxic กันยังไง ตรงนี้เนี่ยผมพิมพ์ทักไปว่า nice bro นะก็บอกเอ้ยดีพี่ชายอะไรประมาณนั้นแล้วแม่งก็ส่ายหัวแบบพูดตาม nice bro แล้วแม่งก็ส่ายหัว
Ha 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 ha, nice bro, ha ha ha, nice bro, bro hi बोलो।
จากนั้นมันก็ถามผมว่าเอ้ยมึงเป็นคนที่ไหน
Badger, where are you from?
ผมก็เลยบอกไปว่านะแบบบอกหลอกๆไปว่าเจแปนเว้ยแล้วจากนั้นเนี่ยแม่งก็สบถด่าผม
Japan. Market.
ตรงนี้เนี่ยที่แปลได้นะมันแปลว่าไอ้แม่เย็บนั่นเอง
गाली जापान में रुक पहन के
จากนั้นเนี่ยมันก็ไปใช้ Google Translate ด่าผมเว้ย
तेरी माँ का बताता रुक, जापान में गाली रुक जा यार, गूगल ट्रांसलेट।
ซึ่งมันก็บอกว่า Badger Badger แบนสุรันดูแบนสุรันโดซึ่งผมไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรนะ
बेंजुरांदो, बेजर बेंजुरांदो, BKL होता है इसका मतलब।
ถ้าทุกคนรู้เนี่ยก็ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะแล้วในช่องแชทเนี่ยมันจะมีคนที่แบบชื่อไอ้ฟรีสตัฟอะไรเนี่ยซึ่งมันเป็นตี้เดียวกันนะไอ้คนเนี้ยมันก็ toxic สุดๆไปเลยเว้ยแบบเหยียดด้วยมันก็แบบด่าหยาบแล้วมีช่วงที่มันแบบไปแปลเป็นญี่ปุ่นมาด่าด้วยซึ่งกูก็ยอมรับว่ากูก็ไม่รู้อะด่ามาเหอะไม่เจ็บหรอกแต่มันจะมีช่วงที่มันด่าแบบด่าแบบ blow job นู่นนี่นั่นไอ้เหี้ยนี่แบบแค้นมาก
Why you say hacker hacker for every day? हाँ भाई ब्लो जॉब लेता है क्या डेली? हाँ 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 bro. Badger, are you blow job lover, blow job lover bro?
หลังจากนั้นเนี่ยมันก็ด่าแบบเยอะมากแต่ด้วยที่มันเป็นสำเนียงอินเดียนะก็ฟังยากหน่อยแล้วมันก็แพร่มอะไรไม่รู้ของมันพอสักพักเนี่ยมันก็บอกว่ายูคาซึมิแล้วก็มิซุรุเนี่ยใช้ hack
Bro, your teammate fucking Yukursumi using hack, bro.
เออซึ่งผมก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยมึงรู้ได้ไงว่าใช้ hack คือผมก็งงว่าใครที่ยิงหัวมันได้เนี่ยก็ต้องใช้ hack กันหมดเลยเหรอเอองงมากแบบร้องอยู่นั่นน่ะ แล้วก็มันจะมีคนที่มาแบบคอมเมนต์อะนะว่าแบบเอ้ยถ้าไอ้ช่องเนี้ยหมายถึงไอ้คนอินเดียคนเนี้ยถ้ามันใช้คอมถ้ามันเล่นคอมเนี่ยมึงโดนมันยิงไปแล้วนู่นนี่นั่นคือไปดูช่องมันทุกคน เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูเนี่ยดูเห็นปะ ไอ้เหี้ยดูชื่อคลิปมันดิ RTX 5090 RTX 4050ฮะ คือช่องมึงแบบยังดูปลอมเลยอ่ะคือถ้ามึงเล่นในคอมแล้วทำไมมึงไม่เล่นในคอมแต่แรกอ่ะมึงจะมาบอกแพร่มอะไรว่าเล่นในมือถือ คือตี้มันก็เล่นในคอมทุกคนแล้วมันก็มีแบบมันคนเดียวเล่นในมือถือใช่ป่ะ แล้วถ้าทุกคนสงสัยว่าแบบเออแล้วจับคู่เจอได้ไงก็ถ้าตี้มันคนนึงเล่นในคอมเนี่ยมันก็จะเป็นการ cross platform แล้วมันก็จะจับคู่เจอกันได้นั่นเองอะนะโอเคเดี๋ยวตรงนี้เราไปดูกันยาวๆเลยว่ามันด่าอะไรผมบ้าง
होता है भाई,
एक बंदे ने एक ऐसा व्हील चेयर बनाया जिसमें पेडल्स लगे हुए थे।
पता ही नहीं।
Lol. Why you say hacker hacker for every day? हाँ भाई ब्लो जॉब लेता है क्या डेली? हाँ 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 bro. Badger are you blow job lover, blow job lover bro? Because you every time typing ha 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 bro. Badger please tell the truth, are you blow job lover?
English की माँ चुदी पड़ी है भाई।
अरे हम पे आती ना यार, जितनी आती है ठीक है ना, वो समझ गया उतने में तो।
भाई तेरे को मालूम है, एक लड़की है,
हम्म।
सुनना, एक दीदी है मेरी, वो स्ट्रीम करती है, ठीक है। रिग्जेक्ट
पता है लाइव स्ट्रीम पे मोस्टली मतलब ऐसे इतने बंदे नहीं मिलते जो सिर्फ gameplay देखने आते हो। बहुत से लोग आते हैं जो बात करने आते हैं, थोड़ा सा जो जिसको वो देखते हैं उसको थोड़ा जानने आते हैं, क्या चीज़ है भाई, कहाँ से हो, क्या करते हो, लाइफ स्टाइल क्या है तुम्हारी, वही सीन है। Bro acting like an average Indonesian.
officer Thor YT, what is this job, Google कर लो।
अबे bro Badger are you fucking छोड़ रहे, कंट्री के बारे में नहीं बोलते यार, अपने सब्सक्राइबर
थाईलैंड से वो।
इंडोनेशिया से भी है।
แล้วใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยผมบอกก่อนเลยนะว่าการดักตบเนี่ยไม่ง่ายแล้วนะถ้าแบบเราไปเจอแบบแมตช์เดียวกันพร้อมกันเนี่ยมันจะไปอ่านชื่อบอร์ดเว้ยแล้วพอมันเห็นชื่อแบบในตี้ผมขึ้นใครคนแรกเนี่ยมันกดออกเลยเออมันไม่เล่นเลยมันกดออกเลยเออนั่นก็เป็นเหตุผลแบบที่พวกเราเนี่ยต้องเหลี่ยมนะก็คือให้มันกดเล่นไปก่อนแล้วถ้ามันไปอ่านชื่อบอร์ดเสร็จเนี่ยพวกเราก็เลยจะต้องกดดักไปนะแบบ surprise motherfucker แบบนั้นเลยนะ ถ้าเจอตี้มันแล้วเนี่ยพวกผมก็จะปิดจอนะหมายถึงปิดช่องมันลงอ่ะก็คือไม่ดูจอมันนะเออไอแบบนั้นไม่ได้นะทุกคนแบบนั้นมันก็เกินไป ก็คือถ้าแบบอยู่ในแมตช์เดียวกันแล้วเนี่ยก็จะปิดจอลงอะนะ แต่มันก็ไม่ยากอะก็คือในเกมก็กด UAV อะไอ้เหี้ยเพราะพวกมันอะอยู่เป็นกองกันเลยเว้ยมันดูง่ายๆเลยว่าพวกมันอยู่ตรงไหนอะใช่นั่นแหละ ก็มีประมาณนี้ครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือที่มาที่ต้องดักตบไอ้พวกคนปากแซบนะ เออ แล้วก็จะไม่หยุดด้วย ก็จะมี part ต่อไปแน่ๆ ยังไงก็ไว้รอดูกันด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันในการดักตบตี้อินเดียใน part ต่อๆไปด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนเนาะไว้เจอกันใหม่ฮะ บ๊ายบาย
I don't wanna love you when I'm faded. Faded. You're the picture perfect, you're my mind painted. And I don't wanna lose what we've got tonight. Baby, 'cause you.